สวัสดีสวัสดีทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง mhen เจ็ดแปดเก้า กันด้วยนะครับ วันนี้ช่อง mhen เจ็ดแปดเก้า ทำคอนเทนต์นะครับ คือ ไปหาปืนชิบะผู้มาเล่นนะครับ ไปหาชิบะมาเล่นน่ะเราจะหาชิบะเข้าวอลแมทนะครับ คือมันมีอยู่ทุกๆสี่เมืองครับ เพื่อนผมบอกว่าลูกซองชิบะหาง่ายมาก มันหาง่ายจริงหรอ หรือว่าไงอ่ะ ผมไม่รู้เพื่อนผมไปหาได้ไงนะ แต่ผมก็ยังหา ผม ผมว่าผมน่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ หรือว่ายากไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร กดซับกดกระดิ่งด่วนๆเลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย รอครับ รอ รอไป ไปกันเลย มีผมต้องลงอีบาสกิ ถ้าเกิดอย่างเมื่อเขาบอกว่าลงอีบาสกิของดีนะครับ ผมลองตามคำเพื่อนเพื่อนแนะนำเขาดู ตามที่เพื่อนเขาแนะนำนะ ตามที่เขาแนะนำผมจะลองดูซิจะหาเจอหรือไม่ ต้องเจอขั้นต่ำหนึ่งถึงสองกระบอกนะครับ มันต้องเล่นได้สองกระบอกอะ เจอรถสปอร์ตแล้วครับ เจอรถเดี๋ยวเราหาชิบะก่อน ไม่ถ้าแบบไม่เจอชิบะก็จบครับ แต่เราต้องห้ามตายก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้กระสุนลูกซองมาแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือ มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวครับ คือยา คือเราหาปืนชิบะไม่เจอ และเราต้องเร่งหาครับ ก่อนใครเขาจะแย่งเราไปทำคลิปนะครับ เพราะมียูทูบเบอร์หลายท่านมาก ที่ผมเห็นนะครับ มีตอนที่แล้วสองเกมที่แล้วที่ผมลองไปเล่นหาหาดูนะ ผมยังหาไม่เจอ ผม วี ไอ พี นะครับ แต่ผมหาไม่เจออ่ะคุณดู ไลออนเกมอ๋อทีมงานทีมงานของขอตาหน้าช่วยเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กดแอปไป อุ้ยลืมไปอย่าเพิ่งหยุดนิ่งครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเขายิงหัวนะครับ แต่รู้สึกว่าปืนน่ะหายากครับปืนชิบะนี่หายากอ่ะ เพื่อนเขาบอกหาง่ายแต่ทำไมผมหายากคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวต้องชนต้องเราต้องฆ่าศัตรูให้ได้มั้งถึงจะได้มั้ง ไม่น่าจะเกี่ยวครับ มีน่าน่าจะมีศัตรูมาเก็บแล้ว น่ามีศัตรูมาเก็บแล้วครับ เขาคนนั้นมีชิบะครอบครองอยู่นะครับ คนนั้นอ่ะมีชิบะครอบครองอยู่ มีมีปอกกระบอกเดียวเหรอ เนี่ยน่ะผมเห็นคนเนี้ยมีชิบะอยู่ตะกี้ถือเห็นถืออยู่เนี่ยเนี่ยเจอแล้ว แต่ผมยังไม่เจออีกกระบอกหนึ่ง ต้องเจอทั้งสองกระบอกครับมันถือว่าชิบะคู่เนี่ย เราต้องหาอีกกระบอกนึงให้เจอครับ คนนั้นน่าจะมีครับคนที่ยิงแต่แกน่าจะพอมีชิบะมั้ง บางคนเขามาหานะครับแต่หาไม่เจอ แต่ผมอะผมไม่เข้าใจคือผมหายากเนี่ยคือคือแบบมันอัดยากครับคือว่าเพื่อนเพื่อนเขาเจอง่ายแต่เราหายากครับมันแปลก โคตรแปลกเลยคุณดู เพื่อนก็บอกหาโคตรง่ายแต่ทำไมผมหายากคนเดียวอ่ะคุณดู ใช้ยาฮิวก่อนครับ ตรงหอนาฬิกาครับ โอ้ยเฮ้ยยิงรถทำไมอ่ะ ยิงรถทำไม โอ้ยรถพังหมดอะคุณดู โหมาทำไมไม่เจออะ โอ้ย อารมณ์เสีย ตายเดี๋ยวก็ตายอีกครับเดี๋ยวรอรอแป๊บเดียวคือก็คงตายครับ นั่นน่ะเดี๋ยว เอา เนี่ย พันยาพันยาเดี๋ยวหาลูกซองอีชิบะชิบะอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เรายังไม่เจอชิบะอีกกระบอกหนึ่ง ถ้าเกิดมีเสียงสะท้อนก็ขอโทษด้วยนะครับ เนี่ย ไม่เจอครับอันนี้ไม่มี มัน drop อยู่ที่ศัตรูครับศัตรูจะมีอยู่หนึ่งคนละหนึ่งกระบอกอีกสองกระบอกนะครับ แต่เราจะเราจะไปล่ากันนะครับวันนี้ เห็นเห็นคนนั้นไหมครับเห็นคนนั้นครับเขาถือเห็นไหมครับ ไหม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เออเจอแล้ว คนแต่กี้เขาไม่เก็บนะครับเราก็มาเก็บกันครับ อุ้ยเกือบแตกเกือบแตกดีถือกระบอกเดียวรอด อุ้ยลุ้นลุ้นอุ้ยเกือบแตกไอ้กี้พุ่งมาแบบผิดจังหวะครับ พุ่งมาแบบผิดจังหวะมากอ่ะ อุ้ยรอดรอดรอดโอ้โหตกใจหมดคุณดู แต่เราตอนนี้เราได้ นะครับ อันนี้เล่นมือเดียวนะครับ อุ้ยกดผิดกดผิดเล่นมือเดียวก็โคตรสวยครับ แต่เล่นสองมือยังดีกว่าครับ เราไล่ล่าคนนะครับตอนนี้เราไม่เจอใครเลยนะครับ แต่เราจะขับรถแว้นยาวๆไปเพื่อให้เขามานะครับ พวกนั้นร่วมมือกันเอาทีมมิ่งเหรอ ไม่ทีมมิ่งกันเหรอ เขาทีมมิ่งกันเหรอคะคุณดู ผมไม่ค่อยจะปลื้มใจครับอย่างเงี้ย แต่หมดตี้ครับบูย่า นี่ โอเคครับทุกคน ชนะนะครับคนดู เจ็ดคิว นะครับคนดู ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง mhen789 ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ฮู้